ช่วงนี้อาขยันจังน้อยช่วงนี้ <laughs>
ไปส่องตา
โอ้ยแต่เล็ดตัวเนาะ
ลา ลาปิดคลิปให้อาเดียวนะ
อยากนอนกับว่านอนเนาะลำแพนเอ
แม่บี ปิดค้ลิปให้อาเดียวนะล่ะปิดคลิปให้อาเดียวนะปิดคลิป
ย นู่นนู่นนู่น นู่น ไปหาพี่ยงหญิงไป นู่นนู่นนู่นไปหาพี่ยงหญิงไป ไป ปาดชุดมือนี่แม่
ปีใหม่ครับคุณลูก
ปาดสีแม่คือฉูดฉาดคือไอติมแท้
ลืมหลานละมั้ง
เว้นแล้ว
ลืมละมั้งลืมละมั้ง
เว้นแล้ว
สวัสดีปีใหม่ค่ะคุณมะเดี่ยว
หายมีจิรีไปเบิดเลย ไปเบิดมือเลยไผกระไดลืมละมั้ง
เว้นแล้วเห็นกล้วยเห็นกล้วยดีกว่าละเห็นอุ้งยิงหรอ
ลืมหลานละมั้งลืมหลานละ
เว้นแล้ว เริ่มหลานแล้วมั้งมันนะ บ่เริ่มดอกนะตั้งใจไหว้พระ
จ้า
สวัสดีปีใหม่พี่บอล
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีปีใหม่
ขอให้บอสทุกประการกลับคืนสู่ว่าอวยพรทั้งหมดเลยนะคะ
โอ้สวัสดีปีใหม่
ปีใหม่นะครับ
วันนี้พิเศษหน่อยนะครับ
สวัสดีปีใหม่
อยู่หลังเวทีนะครับ
ว่า มาริกานะคะ
เนี่ยไปแล้วจ้า
อันไหน อันไหนว่า สวัสดีปีใหม่นะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ
แองจี้
ยายเงี้ยใส่ตา
ขอพรจากญาสุภาพครับ มื้อนี้ปีใหม่ครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงสุขสุขคนนะครับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง คิดเงินขอให้ได้เงินคิดรวยขอ คิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองครับผมนี่เบอร์
โชคดีร่ำรวยตลอดปี
แกล้งผู้หญิงก่อน เราจะไปแกล้งผู้หญิง
ลูกให้ปลาให้พี่น้องเขาได้เบิ่งเป็นเทวดาน้อย
สวัสดีปีใหม่นะครับ ไปแกล้งก่อน สวัสดีปีใหม่ครับแม่ครับ
เอ้า สวัสดีปีใหม่ครับโอ้ยพระเอกแม่
พระเอกใหม่
พระเอกใหม่
สวัสดีปีใหม่ครับสวัสดีปีใหม่ครับสวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่ครับคุณแม่ครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ
ทุกคนทุกคนก็ให้ลูกให้เต้าอยู่ดีไม่แห้ง ร่ำรวยตลอดปีโชคดีตลอดไปเด้อลูกหลานทุกคน รวยรวยรวยเฮงเฮงไปด้วยกันนี่แหละ
จ้าคุณแม่กับสุขภาพร่างกายแข็งแรงด้วยกันครับ
ครับ
เราไปเกิดครับเนี่ยหน่อยเราไปเกิด ให้ผม
เอาอยู่ดีมีแห้ง
ปีใหม่นะครับปีใหม่ครับ
ใส่สูงเต็ม
แห้งทีมงานเฮาขอบคุณปีใหม่สวัสดีปีใหม่
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
พ่อไหนกับพ่อเลิศพ่อไหนกับพ่อประเสริฐซ้ำโชคช่วยพ่อแม่อวยพรเด้
ขอให้ลูกชายหลาน ยมนินทร์ผู้บริหารที่ดี ให้มีแต่ความ สุข ความสมหวังทุกสิ่งทุกอย่างไปใส่มาใส่ก็ให้อยู่รอดปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บอย่าเจ็บอย่าจน ร่ำร่ำรวยรวย สิ่งใดเลิศสิ่งใดอันประเสริฐแม่ก็มอบให้ลูก รวยรวยรวยเฮงเฮงเฮงปังปังปัง พระรักษาเทวดาคุ้มครอง
ครับ
อุ้มลูกอุ้มเต้าไปโดนๆตัว คุณแม่ แม่สุภาพ ครับ
โชคดีโชคดีโชคดี
นึกว่าวัดศิวดลเหมือนแม่เหมือนมากเลย พี่ฮะไม่ได้ปลอมเป็นวัดศิวดลนะเดี๋ยวผมรับแทนได้เลย
ลำแพนลำเพื่อนครับ
นั่งเป็นตั้งเนาะ เต้นเต้นเต้นแล้วก็
สวัสดีปีใหม่นะครับพี่หมอ
สวัสดีปีใหม่พี่มะเดี่ยวนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดี FC เราด้วย
สวัสดีพี่ FC ทุกท่านเลยนะคะ
เพชรบ้านแพง
เฮงๆปังๆ หนุ่มขึ้นสาวขึ้นทุกคนเลยนะคะ
อันนี้ให้พรสาวข้ามปีเลยนี่ให้พรข้ามปี
โอ้ให้พรข้ามปีแล้วครับทั้งนี้
ให้ของแฟนสาวน้อยตลอดไป ไปภาพพอปังปังพ่อกันจะบ้ากีฬาปังปังไปด้วยกันเด้อลูกเด้อปัง
ให้พรลำเพลินด้วย
เดี๋ยวขอพรพ่อเด้เดี๋ยวขอพรพ่อ
โอ้ย โอ้เป็นตาหักครับพี่น้องครับ มาจากความ โอ้ จักเสียวอันไหนเป็นหนาปกดอกมือนี่ไม่ได้
มันหลายบ่
เด็ดไหม
บ่ ยูทูบเบอร์คิดแฮป
ฮะ
โอ้ยเจ้าคุณไรชวนเอาไป
ขอให้ซ้อนรวยๆแล้วก็อุปถัมภ์ค้ำชูน้องนุ่งแบบนี้ตลอดไปค่ะ อะไรนะ
เอาปีไม่แล้วก็ให้หนาไม่เด้อ
ฮะ ตัดข้อถีบซะ อยู่ดีมีแห้งเด้อมาเดียวเด้อ
มา
สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวย
สาธุ
ปลอดภัยทุกเส้นทาง
ขอพรไอ้ไส้นี่แหละ
วิทย์หนีวิทย์สินรวยไปรับการเท่า
เอาสาธุ
สาธุสาธุ
เอานั่นเดแล้วนางอยูหันเด
ไปหาย่าไป
ไปหาย่าไหมลำแพนมีอะไรมาให้ย่า ย่าไหม
นี่ครับบรรยากาศ หลังเวทีเมื่อนี้ครับ เป็นบรรยากาศแห่งภาพแห่งความปลาบปลื้มใจครับพี่น้องครับ เป็นการอวยพร ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับ ทุกคนนะครับเด็กน้อยก็ต้องขอพรผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ก็ต้องให้พรเด็กน้อยครับวันนี้แม่สุภาพก็ให้พรลูกให้พรเต้านะครับทั้งหญิงทั้งบอสโจ นะครับก็ขอให้ FC สาวน้อยเพชรแพงทุกๆคนนะครับ ที่ติดตามทางเพจ ทุกช่องทางของสาวน้อย เพชรบ้านแพงนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงคิดเงินให้ได้เงินครับพี่น้องครับคิดทองให้ได้ทองเด้อ ร่ำรวยเงินทองสุขสุขคนครับสำหรับคลิปนี้ฝากพี่น้องไว้สำนีครับสวัสดีครับ